สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายกลับมาอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวแกะกล่อง วันนี้จะมารีวิวแกะกล่องแคนตัส เป็นแคนตัสด่างที่ฝ้ายเพิ่งสั่งซื้อมาจากในเพจ Facebook นะคะ เป็นครั้งแรกเลยก็ได้ที่สั่งซื้อแคนตัสด่างผ่านในเพจออนไลน์ เดี๋ยวลองมาแกะกันดูดีกว่าว่ามันจะน่ารักเหมือนที่เราเห็นในเพจหรือเปล่านะคะ แล้วก็มันจะถูกใจแล้วก็อาจจะมีใครอยากจะซื้อต้นไม้ออนไลน์แบบฝ้ายบ้างก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ไม้ทั้งหมดนะคะที่ฝ้ายซื้อมาก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ มี ไม้แถมมาให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นยิมโนเขียว ก็ไม้ทั้งหมดที่ได้มานะคะ ก็คือตรงตามที่สั่งหมดเลยไม้น่ารักมาก ก็เดี๋ยวต้องมาดูรากกันว่าน้องจะสามารถเอาลงปลูกได้เลย หรือว่าต้อง ล่อรากใหม่ก่อนนะคะสำหรับใครที่อยากจะสั่งต้นไม้ออนไลน์นะคะ มาเลี้ยงเองก็แนะนำว่าตอนนี้ให้ดูเรื่องของขนส่งนะคะ แล้วก็ ประเภทต้นไม้ที่เราสั่งว่ามันสามารถอดทนอยู่ได้นานๆหรือเปล่า เพราะว่าต้นไม้ที่ฝ้ายสั่งเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะแคนตัสนะคะเป็น ที่เป็นกระบองเพชรซึ่งเขาค่อนข้างมีความอดทนอยู่แล้วกับอีกประเภทหนึ่งก็คือไลทอปไลทอปนี่เขาก็เป็นไม้อวบน้ำที่ไม่ต้องให้น้ำเขาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เขาก็สามารถอยู่ได้ ฉะนั้นเขาก็จะค่อนข้างมีโอกาสรอดสูงเวลาส่งพัสดุส่งไปรษณีย์มา และต้องใช้ระยะเวลานานๆค่ะ